สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม ท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ พ่อบ้านจะพาดูอะไรครับ ดูครับหมอกลงเต็มเลยครับเนี่ย มีแต่หมอกนะครับมองไม่เห็นเลยครับ นู่นมองไปทางนู้นครับ หมอกลงเยอะมากวันนี้ โอ้โหดูดิ ดูบนฟ้าครับ ขาวเต็มเลย ดูฝั่งนี้ก็เหมือนกัน หมอกมันจะเป็นเหมือนฝุ่นละอองครับเนี่ย แต่ว่าก็ใช้ผ้าปิดจมูกอยู่ เลยเดินออกมาข้างนอก มันจะเอา พี เอ็ม สองจุดห้า มาด้วยมั้ง เต็มเลยครับ ดูมองไปทางป้อมยาม ในหมู่บ้านนะครับเนี่ย อยู่ปทุมธานี ดูครับตอนเช้าๆโอ้โหหมอกเต็มนะครับเนี่ย ดูดูมันบังไอ้ ต้นไม้ เริ่มจะมองไม่เห็นละ ที่ไหนหมอกลงบ้างนะครับ คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ ดูป้อมยามครับป้อมยามจะมองไม่เห็นละ ตอนเช้าเช้านี่พาเดินดู นี่ในหมู่บ้าน จะเป็นอากาศเย็นๆครับเนี่ย เดี๋ยวพาเดินไปดูบนถนนครับ ดูครับมีแต่หมอก ต้องใช้ผ้าปิดจมูกไปด้วย โอ้โหเต็มเลยครับขาวเต็มเลย ถนนในหมู่บ้านครับเนี่ย ดูหมอกครับ มองไม่เห็นเลยครับ ดูฝั่งนี้ ฝั่งทางโรงเรียนนะดู สองฝั่งเลยดิ หมอกลงเยอะวันนี้ อากาศน่าจะร้อนนะเนี่ยดูมองไม่เห็นรถคันนั้นละ โอ้โห นู่นครับหมอก มีป้อมยาม ที่หน้าของบ้านครับ ขาวเลยครับนู่น มองไม่เห็นเลยครับ มืออาจจะสั่นๆเลยนะพี่น้อง <coughs> ตอนเช้าๆ อากาศเย็นๆมีหมอกลงมีหมอกหนาๆลงโอ้โหสุดยอด ดูนะครับ นี่เป็นหมอกนะครับขาวๆนะ อันนี้ก็เลย ถ่ายวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ดูครับ ตามบ้านนอกเราน่าจะ เยอะกว่านี้ครับ ขนาดในเมืองก็ยัง มี มีหมอกลง อันนี้ก็กำลังเดินกลับ เข้าบ้าน ตอนนี้ก็กำลังบางละ เดี๋ยวฝั่งนู้น มองเห็นแค่นั้นนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูสวนครับ แล้วก็เดินเดินไปฝั่งนี้ครับ ฝั่งทางบ่อปลาก่อน ตอนเช้าๆนะครับ โอ้โหหมอกลงน้ำค้างหยดเลยครับ เปิดประตูปุ๊บเข้าไป นี่ก็เป็นบ่อปลาของเรา เนี่ย บ่อปลาครับสวยๆแล้วครับ ตัวใหญ่ๆนะ มองไปก็ เป็นกระจกข้างหน้า อันนี้ก็ องค์พญานาค น้ำพุก็ยังไม่ได้ต่อครับยังไม่ได้ต่อไฟเลย มาดูสวนก่อน รดน้ำหมอกจะเป็นไง จะสดชื่นเหมือน รดน้ำไหม หมอกน้ำค้างลงครับ โอ้ชอบดอกไม้ตัวนั้นนะ เนี่ย วันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศ ตอนเช้าๆให้ทุกท่านได้ ดูนะครับ อากาศตอนเช้าๆก็เย็นสบาย วันนี้หมอกลงก็เลยได้ได้โอกาส ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าในเมืองก็มีหมอกเหมือนกัน หมอกแบบนี้น่าจะเป็น มีฝุ่นด้วยครับมีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ออกไปข้างนอกก็ ผ้าปิดจมูกด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งสระว่ายน้ำครับ หญ้าของเราก็เริ่ม เขียวขึ้นแล้วครับเริ่มติดละ รากเริ่มเดินละ ก็มีบางส่วน ยังเหลืองอยู่ตรงนี้ ก็น้ำลดทุกวันครับเช้าเย็น ตรงนี้ก็ตอนนั้นตอนนั้นยาวก็เลยให้ สวนสั้นที่เข้ามาทำสวนเขา กรรไกรหนีบออกให้ ก็เลยเป็นแบบนี้ ตรงนี้ว่าจะปลูกผักครับเนี่ย ต้องรอให้เขาทำบ้านเสร็จก่อน แล้วเขาเหยียบย่ำมันจะแน่น เห็นไหมตรงนี้ ตรงนี้ดินจะแน่นนะคนเหยียบ เขาทำเสร็จก่อนถึงจะนั่นถึงจะ นี่ก็เข้ามาใน สระว่ายน้ำฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง เนี่ย ดูดอกไม้สวยๆตอนเช้าๆครับ ก็ประมาณนี้ครับเนี่ย ไปดูตรงนู้นอีก สระว่ายน้ำแล้วก็ สวยเหมือนเดิมครับ แต่กำลัง ก็ทำเสร็จแล้วก็จะ ทำความสะอาดตรงนี้เห็นไหมขอบๆจะมีสีมีอะไรลง ตอนนี้เขายังไม่เสร็จดี แล้วก็มาทำใหม่อีก เนี่ยพาดูข้างใน ดูใบไม้มันร่วงใส่ ก็เริ่มเขียวแล้วครับ เอาหญ้ามาปลูกใหม่นะครับเนี่ย ก็เขียวกันละ เนี่ยตรงนี้ก็ดูสวยดู ดอกไม้มาปลูกข้างหน้า ส่วนไอ้ตัวนั้นก็ เก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มาทำชั้นให้ละ ผมก็เอาเกลือเข้าไปข้างในนี่ครับ เนี่ยมาทำชั้นไว้ให้ แล้วก็ขนของเข้า แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูวันที่ขนของ ขนคนเดียวครับ เนี่ยตอนเช้าๆนะครับเนี่ยอากาศเย็นสบาย วันนี้พ่อบ้านก็เลยมา อัปเดตลงให้ทุกท่านได้ชม เอาวันนี้พ่อบ้านก็ฝากขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามา ดูมารับชมมากดไลค์กดแชร์ให้นะครับ และมาคอมเมนต์ วันนี้พ่อบ้านก็ <coughs> อัปเดตบรรยากาศตอนเช้าๆให้ดู เดี๋ยวก็จะมากวาดใบไม้ตรงนี้อีก นี่ นี่ตรงนี้ครับ วันนี้พ่อบ้านก็ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมดังปรารถนานะครับ ร่ำรวยร่ำรวยครับ ปีหกแปด วันนี้พ่อบ้านก็ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ว่าจะทำอะไรให้ดู อัปเดตอะไรให้ดู ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ